พี่จ๋า ป๋าจะซื้อของอ่ะให้พี่ไปเอาของให้ป๋าทีได้ไหม เนี่ยคาบอันเนี้ยคาบอันเนี้ย ไปเอาของให้ป๋าได้ไหมคะได้ไหมลูก ได้ไหม ป๋าใช้หนูได้ไหม ว่าไงใช้ได้ไหม ได้หรือเปล่า ป๋าใช้งานลูกได้ไหมคะ อ้าววันนี้ทำไมมันนิ่งๆล่ะหมดแรงไม่มีเหรอ ได้ไหมได้ ทำงานได้ ใช้งานได้ใช่ไหมใช่อ่ะใช่ก็ลุกขึ้นมาเร็ว อ่ะคาบมันนี้ไปเอาไอติมให้ป๋าที มาเร็วมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวนะไปเอาให้เรื่องสิป๋า มา ขวิดไปเอามาเอาไปให้พี่ไปให้พี่นะใส่ตะกร้าใส่ให้ถึงมือให้ถึงมือ ใส่ตะกร้าเอามาให้ป๋า
ครับ
ไปเอามาเร็วเอามาเร็วเอามาเร็ว
พี่ควิด
เอามาเร็วมะขวิดเอาตะกร้ามาให้ป๋าเร็ว พี่ขวิด ชื่อช่วยหยิบใส่ปากให้เขาหน่อยครับ
อ๋อได้ครับ
มาเร็วมาเร็วเอามาเร็วเอามา
อ่ะ
เอามาไหวไหมไหวไหมเร็วเร็วทางนี้เร็ว เร็วเร็วโอ้โหเก่งมากอะลูกป๋าเนี่ยเก่งจริงๆเลย
โอ้ย
อ่ะ เสร็จแล้วนี่เงิน ซื้อของต้องเอาเงินไปจ่ายนะคะ จ่ายใช่ไหมให้พี่คนนี้นะเนี่ยพี่คนนี้นะ เนี่ยเอาไปให้นะไปให้ถึงมือนะไปให้ถึงมือให้ถึงมือให้ถึงมือเลยไปสิไปเลย ให้ถึงมือนะ ให้ถึงมือ
ขอบคุณครับ
รับได้เลยครับนี
ขอบคุณค่รับ
ขอบคุณครับ
โอ้
ต้องการรางวัลไหม พี่คริสต้องการรางวัลไหม ต้องการรางวัล แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งน้อยหยิบมาให้ทีห่อหนึ่งห่อหนึ่ง ห่อหนึ่งมันไม่ยอมไปถ้าเกิดไม่ได้ขนม เอามาห่อหนึ่งเลยอันนั้นแหละห่อนั่นแหละอันนั้น
อ๋อ
โทษนะครับรบกวนหน่อยนะครับ
ได้ครับ
ถามเขาก่อนครับนั่งลงดีๆให้เขานั่งได้เลยครับนั่งลงดๆ
อ้าวี นั่งลงดีๆขอ
ขอ ก่อนขอยังไงขอโอ้ย
ขอโอ้โห
ได้เลยครับ
นี่ครับ ขอบ
โอ้ขอบคุณมากครับเป็นแฟนคลับเหรอครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ไม่คิดว่าจะได้เจอตัวจริงเลยนะครับเนี่ย
<laughs> เล่นได้เลยครับตามสบาย
ตามแฟนเพจอยู่ครับ
ขอบคุณครับเอาหมดแล้วขนมหมดปั๊บเข้าบ้านเลย หมดเลย ขนมหมดปั๊บเข้าบ้านเลยทันทีขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย
บายบายแล้วเข้ามาค่ะ
complete แล้ววันนี้
มา
ขอบคุณมากนะ
เราซื้อไอติมมาเราต้องกิน มานั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงนั่งลงพี่ขวิดก็นั่งลงสิครับ มาตุ้มมาตุ้มมาตุ้มมาดีๆลูกตุ้ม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  ตุ้มตุ้มโอ้โหโอ้โหให้ลูกป่า นะ นี่ซื้อไอติมมาให้ลูกโดยเฉพาะ แล้วแกะก่อน มับ โอ้ อันนี้ มีสองรสครับอันนี้เป็น รัมเรซินน้องหมาทานไม่ได้นะครับลูกเกดห้ามทานอันตรายนะครับ ส่วนอันนี้เป็นสตรอเบอรี่ ได้ โอ้โหสตรอเบอรี่น่ากินมากเลยอะ กินไหม ลูกกินไหมกินสตรอเบอรี่อย่างนี้กินใช่ไหมใช่ไหมคะ ให้ดมก่อนนะดมก่อนนะดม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  เอาไหมอันนี้เอาไหม เอาไม่เอาเอาโอเค แมวกินป่ะ กินไม่กิน กินไม่กิน เอาไหมนะอย่ากินเยอะนะ กินนิดหน่อยได้ อ่ะ อันนี้ของฟีดดมที่ดมที่เอาไหมเอากินนะค่อยๆกินนะลูก ของเหมี่ยว โอ้โห อร่อยชื่นใจ เฮ้ย เดี๋ยว ไม่มีกินไอติมก็ต้องกินอย่างนี้นี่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  นี่โอ้โหอร่อย ค่อยๆเลียค่อยๆเลีย นี่คือคนนี่คือหมากินไอติมเป็นครับค่อยๆเลีย ส่วนอันเนี้ย กินอะไรไปเป็นเลยกระตกหมดเลย ช้าๆนะช้าๆรอรอ รอก่อนรอรอ อ่ะกินได้ <laughs> มันไม่ใช่กินมันเคี้ยว อ่ะ นี่คุณแม่ขวิดนี่ พี่ไรเดอร์ก็เป็นแฟนคลับพี่ด้วยนะ เอามาส่งถึงบ้านเลย พอก่อนเดี๋ยวข้างหน้าค่อยกินใหม่ ไอหมาอ้วน